คุณครูสุภาวดี มิ่งขวัญ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดศรีมงคล ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 เกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2505 บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2528 ที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ จังหวัดอุดรธานี และย้ายมาโรงเรียนบ้านคลองตามั่น อำเภอกบินทร์บุรี ปี 2546 และย้ายอีกรอบเมื่อปี 2550 ไปโรงเรียนบ้านหนองโดน อำเภอกบินทร์บุรี แล้วย้ายครั้งล่าสุดเมื่อปี 2553 มาอยู่โรงเรียนวัดศรีมงคลจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 37 ปี 1 เดือนเศษ คติประจำใจ ความพยายามคือความสำเร็จ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลีที่มาเป็น ครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอล์กเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู